โอเค เดี๋ยวเราจะทดสอบนะครับ อันนี้เอาน้ำออกมาจากแพ็คนะครับ ออกมาจากแพ็ค เดี๋ยวเราจะทดสอบ เมื่อกี้เราเทไปนะ น้ำตัวนี้ ที ดี เอส อยู่ที่ อยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย อยู่ชัดๆ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ น้อยมาก ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวกัน เดี๋ยวค่อยทำที่ อ่ะ ฝากจับกล้องหน่อย จับดู เดี๋ยวจะทดสอบไปดูนะครับ อ่ะ ไปดูผมนะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะ calibrate นะครับสองขวดเนี้ยเราแบ่งน้ำออกมาเป็นน้ำที่เปิดสดๆเลยนะ วัด ที ดี เอส ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง นะ ศูนย์จุดหนึ่ง เนี่ยเราจะใส่ pH สี่ นะครับ เราเราฉีกถุงนี้ก่อนนะ เพราะเขาบอก สองร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเราจะ calibrate นะครับ นะ เราใส่กันนะ นะ เราก็เทในนี้นะ pH สี่ ในนี้ ในนี้ เป็น pH สี่ นะครับ อันนี้ ใส่เสร็จเราก็ปิดฝา นะ เราปิดฝานะครับ เราเขย่า นี่เป็น pH สี่ แล้วนะ อันนี้ pH เจ็ด แต่มันเป็น หกจุดแปดหก นะครับ นะ เราฉีกก่อน เป็น powder ที่ใช้ในการ calibrate นะ นะ ใส่แล้วนะ เราก็เขย่า อันนี้ pH เจ็ด นะครับ pH เจ็ด นะ เดี๋ยวเราจะทำการ calibrate นะ อันนี้ pH เจ็ด อยู่ฝั่งนี้นะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราเอา น้ำนี้ทิ้งก่อนนะ เราเอา pH สี่ ก่อนนะ เราก็เอา pH สี่ ที่เราเขย่าไว้เมื่อกี้ นะ น้ำ เดี๋ยวเราน้ำอันนี้ไว้ล้างนะ น้ำสะอาดไว้ล้าง อ่า นี่ pH เจ็ด อันนี้ pH สี่ นะ อ่า เดี๋ยวเอาน้ำสะอาดไว้คอยล้าง อันนี้น้ำสะอาดนะครับ น้ำสะอาด อ่า เอาไว้ล้าง ไว้ข้างหลังนะ เดี๋ยวเรา pH สี่ ใส่ก่อน เพื่อเราจะได้ calibrate นะครับ เราใส่มา pH สี่ เก็บไว้ นะ เมื่อกี้เห็นมีกา นะ เนี่ย เราเขียนไว้ pH สี่ นะ ดู จะได้ไม่สับสน อันนี้ pH เจ็ด นะครับ โอเค ที่เราใส่สี่ไว้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมา calibrate กัน นะ ทีนี้เราก็หมุนหมุนออกมาจากน้ำยา หมุนออกมาก่อนนะ นี่เป็นน้ำยาอิเล็กโทรไลต์ นะครับ นะครับ เราหมุนให้ดีนะ หมุนให้ดีหมุนให้มันแน่นนะ หมุนให้มันแน่นนะครับ นะ แล้วก็เอาตรงนี้มาใส่อันนี้มาดูดูค่านะครับ อ่า ย้ายมาดูกล้อง กล้องมาดูนี้ นะครับ นี่นะ เห็นป่ะ ลงไป pH สี่ นะ เรากด cal นะ cal ปึ้ง แล้วเรากด start นะครับ เห็นป่ะ เห็นภาพไหม
อ่า
มี pH สี่ นะครับ เราตั้ง zero อยู่ที่ สี่ เรากด start ปึ้ง นะ กด cal แล้วกับ start ปึ้ง เห็นไหม นี่มันกำลัง cal นะ เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ เราออกก่อนนะ เดี๋ยวเรายก cancel ก่อน อ่ะ cancel ออกก่อนนะ เอาใหม่นะครับ นะ นี่ no แล้ว เราใส่ไปนะ สังเกตนะครับ Operate นี่สี่นะ โอเคนะครับ เรากด cal ใหม่นะ กด cal ให้มัน zero ก่อน โอเค เราก็กดนะครับ cal เท่ากับ start ปึ้ง cal จริง cal จริง อันนี้ อันนี้ต้องเป็นเจ็ดแล้ว อันนี้ต้องยกเลิกแล้ว อันนี้ zero cal zero cal ต้องรอกันนะ สวัสดีครับ
อืมอยู่ข้างข้างในนู้น
อ๋อ ดูได้เลยครับ
เครื่องเย็นขวาอ่ะข้างในข้างในนู้นเผลอเปียไปจะเตะนู้นอ่ะ เครื่องยิงขวดออกออกมาหน่อย เอาไปตั้งไว้นู่นเลย ดูก่อน เขาเข้าประตูอ่ะแม่เปิดประตูหน่อยดิ เปิดประตูเขาเข้าเนี่ยเปียเปียไปตีไว้อ่ะ อ่าตีไปจะตีอ่ะเครื่องยิง ขวดอ่ะ เห็นไหม เออนี่ซ้ายมืออ่ะ คนนั้นได้ใต้ตื่นนู้
ที่เรากำลัง calibrate อยู่นะครับ
ครับ ต่อโยมาคนคนไหนนู้
โอเค
น่ะเออ
เรียบร้อยนะครับเก็บก่อน เก็บก่อนนะครับโอเค stop เลย โอเคขอบคุณครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการ cal นะครับ อันดับแรกเราใส่ buffer นะครับ buffer เจ็ดนะครับเราใส่ไว้ในขวดตัวนี้นะครับมันกำลังทำการ cal อยู่ เราใส่ buffer เจ็ด นะครับเจ็ดที่ผสมในน้ำตัวนี้นะ แล้วเราก็ใส่เข้าไป มันกำลัง calibrate อยู่นะครับ เจ็ดอยู่แล้วเราก็กด cal นะครับ กด cal ก็เท่ากับสตาร์ทนะครับ เห็นไหมครับมันกำลัง calibrate อยู่ สังเกตนะครับตัวนี้ cal นะครับตัวนี้เอา pH สี่คือตัวนี้จะได้ไม่สับสนกัน นี่ pH สี่นะครับอันนี้กำลัง cal pH เจ็ดอยู่นะครับเดี๋ยวลองรอนิดนึง กำลังอ่านอยู่นะครับ pH เจ็ด คู่นะครับ เนี่ยเราทำไปละ เนี่ยน้ำยา pH สี่ นี่น้ำยา pH เจ็ดผสมนะครับ เดี๋ยวรอก่อนรอมันก่อนนะครับ กำลังอ่านอยู่ แปดมิลลิโวลต์นะครับ ที่ pH เจ็ดแปด accept เราก็ accept นะครับเราก็กดนะเขาบอก call คือยืนยัน นะครับต่อไปเขาบอกว่าให้มาที่ pH สี่นะครับ เราก็ย้ายมา pH สี่เราก็จับตัวนี้ นะครับมาจับตัวนี้นะครับ จับตัวนี้ไว้ก่อนนะ pH สี่นี่ pH เจ็ดนะครับ pH เจ็ดลงในนี้ กด cal นะครับ pH เจ็ดนะ pH เจ็ดนะตอนนี้ยังเป็น pH เจ็ดอยู่ pH เจ็ด น่าจะ complete แล้วกดตัวนี้นะครับ cal ปึ้งเนี่ยเห็นไหมครับเขาบอกว่า ถ้าเอา pH สี่นะ แล้วก็ pH สี่มาย้ายนะครับ ย้ายมา pH สี่ ย้ายมาฝั่งนี้เรียบร้อยนะครับ กด cal start ที่ pH สี่ เป็น slope นะครับ นะ เดี๋ยว cal pH สี่นะ สี่กับเจ็ดก็ต้อง cal คู่นะ รอเครื่องมันอ่าน ที่ pH สี่เนี่ยเห็นไหมครับมิลลิโวลต์จะร้อยหกสิบเอ็ดมิลลิโวลต์นะ Accept นะครับ Accept ก็ต้องกดปุ่ม Call อีกทีนะครับ โอเค slope เรียบร้อยนะครับ นี่เป็น pH สี่นะครับ ก็ใกล้เคียงนะ นี่ pH สี่นะครับ น้ำยา pH สี่ นะ อันนี้ test pH เจ็ดนะครับ นี่ครับ นะครับ สังเกตนะ pH เจ็ดนะครับ มันก็จะวิ่งอยู่ อ่าอันนี้เรา calibrate นะครับ สังเกตนะ อ่า โอเค pH เจ็ดนะครับ ก็ค่อนข้างเป๊ะนะ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะ นะครับ เพราะตัวนี้มัน ใน pH สี่นะ ตอนนี้เราได้สองเล้งละ นี่ pH สี่นะครับ เราดูนะครับ ว่ามันลงไปค่อนข้างตรงไหม จะวิ่งก็ค่อนข้างเร็วนะครับ เห็นไหมครับ ตัว limit ก็ตัวที่เราตั้งนะ โอเค pH สี่ ค่อนข้างเป๊ะนะครับ โอเค ได้ละ โอเค พี่โพดอ๋อ เดี๋ยวเราจะได้ทดสอบกันจริงแล้วนะครับ โอเค ใช้อยู่ ใช้อยู่ อ่า อันนี้น้ำประปานะครับ น้ำประปาเราอยู่ที่ น้ำดื่มมาเลยนะครับ น้ำดื่ม
นั่นเดี๋ยวนี้
อ่าเปิดใหม่เลยนะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะเช็คกันจริงนะครับ เดี๋ยวเราล้างก่อนนะ เราล้างหัวนะครับ เราล้างหัวนะ นะ เราล้างหัวก่อนนะครับ ตอนนี้หัวเราลอยอยู่นะ นี่เราเปิดน้ำดื่มใหม่ๆเลยนะ อ่า พี่พศจับไว้ เอา เอาฝาวาง เอาฝาวาง อ่า จับ จับนี้ไว้อย่าให้มันหล่นนะ โอเค ดูซิว่ามันขึ้นเท่าไหร่อ่านนะครับ โอ้โห pH เราจะดีอะไรขนาดนี้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ pH นะ น้ำดื่มยี่ห้ออะไรเนี่ย P อะไร
พีพัท
P พัทเนี่ยเนี่ยดูมาดูค่า pH ก่อน อ่า เจ็ดจุดสี่นะ เจ็ดจุดสามหก นี่ นี่เพิ่งเปิดใหม่เลยนะ
pH ดีมากๆเลยครับอาจารย์
โอ้โห หวานเลย หวานเจี๊ยบ เดี๋ยวดูที่มันจะตกไปถึงไหน <laughs> เจ็ดจุดสาม
มันดียังไม่ถึงปีเลยทำไมวะครึ่งปีเองมันไม่ไม่ดีไงไง
อืม น่าจะอยู่ประมาณสัก หกจุดแปด
จุดห้า
น่าจะต่ำกว่า ใช่ เดี๋ยวจะปรับนะ นี่ อ่า น้ำดื่มค้างสต็อกไว้นะ มันจะนิ่งไปอยู่ตรงไหนเนี่ย มันต้อง หกตก ตก <laughs> ตกไหมวะเนี่ย ไม่เท่ากันสักขวดแหน่เลย หกจุดห้านะ โอเค ไม่เป็นไร อ่า อันนี้น้ำประปานะ อ่า อันนี้น้ำประปาให้อ่ะพี่เอาออก
เอาลองลองต้องลองก่อนดิ
อ่า อ่า พี่ล้างนี่ นี่ เอานี่ล้าง แต่น้ำนั่นสะอาดอยู่แล้ว ไม่ต้องล้างหรอก มันน้ำสะอาดอยู่แล้ว
อ่าโอเค
อ่า พี่จับนี่ อันนี้น้ำประปานะ
ใช่ครับ
ดูที่น้ำประปาเท่าไหร่ โอ้ หก อันนี้ อันนี้น้ำประปาก่อนที่เราผ่านออกใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้อันไหน อัน อันหน้าหน้านู้นนะ
ถ้าลากถ้าลากมา
อ่า แล้วอันใหม่ที่เราเติมมาเมื่อกี้ได้มาแล้ว โอเค อันนี้มันหกจุดเท่าไหร่เนี่ย อ่า เจ็ดนะ เจ็ดจุดหนึ่ง เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดสาม เป๊ะเลย อ่า เอาอันนู้น เอานู้น อ่า เอาอันนู้น อ่า
อ๋อที่ตอนที่
อ่าที่เราเอามาเมื่อกี้ หลัง หลังจากที่ถัง
อยู่นี่
อ่า เปิดใส่เลย อ่า โอเค เดี๋ยวดูซิที่เราผ่านการออกซิไดซ์มาแล้วนะ
ได้
อ่า ดูเราผ่านออกซิไดซ์นะ โอ้โห เน่ เป็นไง หกจุด เมื่อกี้เจ็ดกว่า เนี่ยดูซิอันนี้ได้เท่าไหร่
เจ็ดเจ็ดจุดสาม เจ็ดจุดแปด
โอ้ย อันนี้แปดเลย โอ้โห ถือว่าดี ถือว่าดีนะ ถือว่าค่อนข้างดี ถือว่าขึ้นนะ อ่า นะ อัน อ่า นะครับ โอเค ถือว่าใช้ได้นะ โอเค ขอบคุณครับ อันนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเพิ่งบิดใหม่สดๆเลยนะครับ บิดใหม่สดๆเลยนะ เราจะวัดนะครับเราจะวัดกันสดๆเลยนะ อันนี้เราเปิดฝาทิ้งไว้พักแล้ว ดูเลยนะครับมันอาจจะหน่อย นะ หกจุดห้า นะเห็นป่ะ เนี่ยเพิ่งวัดจะจะนะเดี๋ยวเราลงมาข้างล่างดีกว่า นะเดี๋ยวเราต้องน้ำมันไหลละ เราต้องทิ้งน้ำก่อนนะ เดี๋ยวทิ้งน้ำก่อนนะ เนี่ยจะจะชัดๆนะ ทิ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะ เนี่ยอันนี้เปิดใหม่นะครับเปิดใหม่สด